ครับนำภาพเต็มๆมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ บรรยากาศด้านล่าง นี่นะครับ หลวงปู่เที่ยงนะครับถิละสังวโรนะครับสังขารหลวงปู่นะครับอยู่ในโลงไม้ติดกระจกนะครับ ด้านบนนะครับนี่ คือด้านล่างมองจากด้านล่างขึ้นไปนะครับ นี่นะครับหลวงปู่ก็จะ เอาพระพุทธรูปนะครับมาเรียงไว้ตามชั้นของถ้ำนะครับ ชั้นของถ้ำนี่ก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับจะเรียงไว้ตามโขดหินต่างๆแสดงถึงความศรัทธาใน พระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ของหลวงองค์หลวงปู่นะครับดูนะครับ สวยงามมากนะครับหลวงปู่จะเรียงไว้เต็มหมดเลยนะครับ นี่ครับ พระพุทธรูปจาก ลูกศิษย์ลูกหานะครับนำมานู่นนะครับ ก็จะเรียงไว้นะครับ เรียงไว้ตามหน้าผาด้านบน นะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เนี่ยในถ้ำผาโขงนะครับ ที่บ้านโชคชัย อำเภอสุวรรณคูหานะครับ งูตรงนั้นน่ะธรรมชาติสร้างนะครับเป็นซุ้ม สวยงามมากนะครับ ดูนะครับนู่น หินย้อยลงมาเป็นเสา เป็นซุ้มสวยงาม นะครับ นี่นะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับพระพุทธรูปที่นี่ทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่ นี่ครับ